หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากชื่อคลิปใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเมสซี่ไม่เห็นด้วยกับลูกจุดโทษที่เรอัลมาดริดได้ในศึกที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงหรือเปล่านะครับก็ทีนี้เนี่ยผมพูดถึงประเด็นของเพจบอลเพจหนึ่งแล้วกันนะครับที่เป็นเพจในประเทศไทยเนี่ยเขาได้ลงข้อความไว้ดังนี้ฮะเมสซี่ส่งข้อความมาหาผมหลังลูกจุดโทษของ Benzema ว่ามันโคตรตลกลูกนั้นเนี่ยมันไม่น่าเป็นจุดโทษเลยกุนอาเกโรหรือก็เป็นสิ่งที่กุนอาเกโรพูดนะครับก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนมาเป็นคำที่ดูสุภาพขึ้นก็คือลูกนั้นเนี่ยมันไม่น่าเป็นจุดโทษเลยนะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เขาเปลี่ยนนะครับก็หลายๆคนที่อ่านแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเมสซี่พูดจริงเหรอเมสซี่ส่งข้อความไปหากุนแบบนั้นจริงๆเหรอนะครับก็อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะถ้าสมมุติว่าเมสซี่พูดแบบนี้เนี่ยสื่อหลายๆสื่อทั่วโลกเนี่ยเขาจะเล่นประเด็นนี้ไหมนะครับถ้าณปัจจุบันที่ผมดูข่าวอ่านข่าวอยู่เนี่ยไม่มีสื่อหลักๆช่องดังๆช่องที่มีมาตรฐานเนี่ยเขาเล่นกันก็แสดงว่ามันไม่เป็นความจริงนั่นเองนะฮะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะโอเคทุกคนน่าจะจำได้นะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยพลิกกลับมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยสกอร์รวมเนาะก็หลายคนน่าจะทราบกันดีนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปในวันพุธที่4เดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับเพิ่งผ่านมาหมาดๆนะครับก็โหตอนแรกใครๆก็คิดว่าแมนซิตี้น่าจะชนะแล้วใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายเนี่ยทางเรอัลมาดริดเนี่ยพลิกกลับมาเอาชนะได้นั่นเองนะครับตอนแรกก็ต้องขอชื่นชมโรดริโก้เลยที่ยิง2ประตูในนาทีที่90และ90+1และสุดท้ายมาได้ลูกจุดโทษของ Karim Benzema นะครับในนาทีที่5ของช่วงต่อเวลาพิเศษก็ในจังหวะนั้นเนี่ยทางคาร์ลอสเตเวสกับเซเกอร์กุนเกโรเนี่ยเขาก็ได้ไลฟ์สดแล้วก็บรรยายเหมือนตอนที่ผมไลฟ์สดแล้วก็พากบอลไปด้วยอะไรเงี้ยคือเขาก็พากไปคุยไปนะครับแล้วมีจังหวะหนึ่งที่เมสซี่เนี่ยส่งข้อความหากุนอาเกโรและกุนอาเกโรเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเลโอส่งข้อความมาหาฉันหลังจากที่เรอัลมาดริดได้ประตูที่3แล้วบอกกับฉันว่าเลิกล้อเล่นกันสักทีมันเป็นไปไม่ได้อันนี้คือที่สื่อไทยแปลนะครับสื่อไทยแปลก็จะแปลประมาณนี้ไม่มีนะครับพูดถึงเรื่องจุดโทษก็จะมีแต่สื่อที่ไม่ได้กลั่นกรองหรือว่าไปหาข่าวตามต่างประเทศคือผมจะเห็นนะมันมีบาง YouTube บางช่องเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อคลิปประมาณนี้เลยว่าเมสซี่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่เรอัลมาดริดเนี่ยได้จุดโทษนะครับเขาก็อาจจะไปหาข่าวแบบนี้มาเพื่อมาเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ของเขาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยหรือเข้ามาดูคลิปนี้ก็อยากให้วิเคราะห์ข่าวดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะตกเป็นเหยื่อของเขาเหมือนเราโดนเขาหลอกใช้ฮะว่าให้กดไลค์ให้หน่อยเว้ยกดแชร์ให้หน่อยเว้ยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องการจะ discredit นะครับต้องการจะด่าเพจนี้เลยมากกว่าเพราะว่าการที่คุณทำแบบนี้โดยความที่เป็นส่วนตัวผมเป็นแฟนคลับ Lionel messi อยู่แล้วแล้วหลายคนที่อยู่ในช่องนี้ก็เป็นแฟนคลับ Lionel messi เหมือนกันก็อยากจะบอกให้หลายคนคิดแล้วก็อ่านแล้วคิดวิเคราะห์เยอะนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากมายนะครับก็ดูข่าวสมัยนี้แบบว่าหลอกกันเยอะนะครับ fake news เยอะมากนะฮะผมก็พยายามจะหาอะไรที่มันชัวร์ก่อนแล้วค่อยมาลงนะครับก็อันนี้เนี่ยที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าสื่อเขาเห็นประเด็นตรงนี้ว่าเมสซี่พูดว่าจุดโทษเนี้ยมันไม่ควรคุณคิดว่าสื่อมันต้องเล่นปะล่ะสื่อมันต้องเล่นถูกไหมฮะแต่นี่ประเด็นก็คือสื่อไม่เล่นเลยสื่อเล่นแค่ว่าเมสซี่อึ้งกับการที่เรอัลมาดริดพลิกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นเองก็เท่านี้ ทุกคนคิดว่าสื่อมันจะพลาดประเด็นตรงนี้ไปได้เหรอใช่ไหมครับยกตัวอย่างสยามสปอร์ตเนี่ยเขาจะพลาดตรงนี้ไหมเขาไม่พลาดอยู่แล้วครับข่าวเมสซี่แบบนี้เขาก็ตั้งชื่อหัวข้อข่าวมาเขาก็ได้ clickbait เข้าไปใช่ไหมครับมันไม่มีทางหรอกครับที่สื่อใหญ่ๆเขาจะไม่เล่นนะครับรวมถึงสื่อต่างประเทศก็ไม่มีใครเล่นข่าวนี้นะครับว่าเมสซี่พูดถึงเรื่องจุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่คิดจะทำอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ครับก็คุณอาจจะได้การกดไลค์ที่หวือหวาจากคนที่เขาไม่ได้อ่านข่าวแบบจริงจังนะครับแต่สำหรับคนที่ติดตามช่องผมผมก็อยากให้ได้ข่าวสารที่มันดีมากขึ้นนะฮะก็ยังไงถ้ามันมีเสียงในคลิปที่มันรู้สึกแบบไม่สบายหูเหมือนตอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะฮะก็ขอโทษไปด้วยนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็จะมีให้กดสมัครเป็น member นะครับก็เริ่มต้นที่20 บาทนะครับก็สมัครได้นะครับถ้าไม่ลำบากอะไรนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ฝากถึงไอเพจอย่างนั้นด้วยนะมัน ไอเวนไปแล้วครับสวัสดีครับ